สวัสดีครับนี่คือวงจรทำงานเรียงลำดับนะครับเรียงลำดับก็คือเริ่มจาก magnetic ตัวที่1นะครับตัวที่2แล้วก็ตัวที่3นะครับเราจะสามารถเปิดตัวที่1ก่อนได้นะครับแล้วมาที่ตัวที่2และตัวที่3ตามลำดับนะครับแต่เราจะไม่สามารถเปิด2ก่อน1หรือ3ก่อน2ก่อน1ได้นะครับต้องเรียงลำดับ1 2 3เท่านั้นนะครับวงจรนี้นำไปใช้งานในการควบคุม เครื่องจักรอุตสาหกรรมได้นะครับเพราะว่าในส่วนของการควบคุมเนี่ย เราควบคุมได้ก็จริงนะครับแต่เราต้องมี security หรือว่าความปลอดภัยด้วยนะครับความปลอดภัยในที่นี้ก็คืออย่างเช่นตัวแรกนะครับ สมมุติว่าผมให้ไปคุมในส่วนของ หลอดไฟ นะครับแสดงว่า เราจะให้นะครับหลอดไฟติดก่อนนะครับหลอดไฟทั่วโรงงานของเราติดก่อน แล้วหลังจากนั้นนะครับ ใน magnetic ตัวที่2ในภาคกำลังผมก็จะไปต่อนะครับในส่วนของ เสียงเตือนหรือว่า ในส่วนของการเตือนนะครับว่าเราจะทำการ เปิดลาย การผลิตนะครับลายผลิตผมก็จะไปต่อในส่วนของภาคกำลังของ magnetic ตัวที่3นะครับซึ่งในโรงงานนี้ก็คือต้องเปิดไฟก่อน แล้วหลังจากนั้นก็มีเสียงเตือนนะครับให้พนักงานเตรียมตัวว่าเราจะทำการเปิด line conveyor นะครับตามลำดับนะครับ ดังนั้นผู้เปิดจึงไม่สามารถที่จะมาเปิด line conveyor ก่อนนะครับที่จะมาเปิดหลอดไฟหรือเปิดเสียงเตือนก่อนนะครับเพื่อ safety ความปลอดภัยนั่นเองนะครับวงจรตัวอย่างตัวนี้ผมประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะทำการทดลองเปิดให้ดูนะครับเช่นกด S1 นะครับก็คือตัวนี้นะครับ S1 ก็คือทำการเปิด ระบบไฟฟ้าโรงงานก่อนนะครับ magnetic ตัวที่1ก็จะทำงานนะครับสังเกตการทำงานของ magnetic ตัวที่1นะครับ วงจรนี้เป็นวงจร interlock นะครับ3ตัวแต่ในส่วนของการเปิดนั้นนะครับเราเปิดตัวที่1แล้วนะครับเราจะไม่สามารถเปิดตัวที่3ก่อนตัวที่2ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองกด S3 นะครับ เห็นไหมครับก็ไม่ทำงานนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับผมก็จะทำการเปิด เสียงเตือนนะครับโดยการกดปุ่ม S2 นะครับถ้าเราดูจากภาพก็จะเป็นตัว Y นะครับ magnetic ตัวที่2ก็จะทำงานนะครับแล้วก็ เปิด line conveyor ตัวที่3ตามลำดับนะครับและหลังจากนั้นนะครับเมื่อ เสร็จกระบวนการผลิตนะครับเราต้องการปิดนะครับปิดระบบเราก็สามารถกดที่ S4 นะครับตัวนี้ได้นะครับ magnetic ทุกตัวก็จะ หยุดทำงานนั่นเองเครื่องจักรในลายผลิตของเราก็จะหยุดทำงานนะครับนี่คือประโยชน์ของวงจร interlock ควบคู่กับวงจรทำงานเรียงลำดับนั่นเองนะครับยกตัวอย่างมาให้ดูกันสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ